โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะยูริก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรม Ranger Creator Camp นะคะ ซึ่งยูริเนี่ยได้เข้าร่วมการคัดเลือก Creator นะคะ ยูริรู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะ ซึ่งยูริก็น่าจะเดินทางพรุ่งนี้นะคะ ที่เป็นวันศุกร์นะ จะเดินทางช่วงเช้านะคะ ยูริรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันเป็น my first time เลยนะ แล้วก็ interesting มากๆเลยค่ะ แล้วก็ยูริเนี่ยก็จะมาเคลียร์ภารกิจประจำวันในทีมของตัวเองกันนะ ซึ่งแบบว่ายูริไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ แต่สิ่งที่ยูริได้รับรู้ไว้ก็คือพี่ๆทุกคนน่ะที่เป็น เกี่ยวกับ LINE Ranger ที่เขาทำงานอยู่แถวๆตรงนั้นน่ะเขาใจดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น อันนี้ขอยกตัวอย่างแล้วกันนะ พี่ลุงยุทธนะคะ พี่ TK Ranger อย่างเงี้ยก็คอยบริการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่ดีให้กับน้องๆที่เข้าร่วม Creator เลย แล้วก็มีพี่ๆใจดีนะคะ ก็คือพี่เป้กับพี่ Lady Ann นะ แล้วก็พี่ๆหลายๆคนเลยนะคะ ยูริแบบดีใจแล้วก็ปลื้มปิ่มประทับใจเติมเต็มหัวใจของเด็กน้อยตาดำๆคนนี้มากๆเลยนะคะ ที่คอยสนับสนุนยูริแล้วก็พี่ๆทุกคนน่ะให้กำลังใจให้แนะนำให้คำแนะนำดิเอ้ย <laughs> อะไรจะตื่นเต้นขนาดนี้ครับอเจ้า แล้วก็ยูรินะคะ รู้สึกว่าตอนเนี้ยยูริเหมือนกับเด็กบ้านนอกคนนึงนะที่อยู่แถวชนบทแล้วยูริจะต้องเข้าเมืองครั้งแรกนะคะยูริก็ตื่นตาตื่นใจกับแสงสีเสียงของในเมืองมากๆเลยนะคะ ซึ่งยูรินะคะจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะว่ายูริไปเจออะไรมาบ้างยูริไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสยูริจะลองทำคลิปลงประมาณนี้นะคะ รู้สึกแบบเป็น future ที่วางเป็น set my routine เป็น passion ในอนาคตไว้เลยนะคะ สิ่งที่ยูริได้ทำนะคะยูริก็จะตั้งใจทำให้มันเต็มที่แล้วก็พยายามให้ถึงที่สุดนะคะ ที่สำคัญนะยูริเนี่ยอยากไปเยาวราชมากๆเลยนะคะ <laughs> จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปหาของกินกันนะ รู้สึกตื่นเต้นมากอ๋อเจ้า การเล่นต่อเนื่องจบลงแล้ว เคลียร์โบนัสสำเร็จ ยูริแบบ <laughs> ยูริดีใจนะคะ ยูริตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อันนี้จะเป็น part นะคะ มีเคลียร์ stage special นะ แล้วก็ stage จุติใหม่ ไปลองท้าทายกันได้เลย แถมถ้ายังฟื้นฟูพลังของพวกเขาเนี่ยก็จะกลับมาอะไรนั่นนู่นนี่ก็ว่าไป เราก็จะกดไปเลยง่ายมากใช่ไหมไม่เอา <laughs> เอาอันใหม่เอาอันที่มันยากๆหน่อยก็แล้วกันนะคะทีมพี่ผีร้อยของเราผีร้อยน้อยหน้าอย่าไปหยอมอย่าไปหยอมแล้วก็จะมาลุ้นกันเลยนะคะThis is my future มันเป็นจังใดก็บ่รู้แต่เราก็จะพยายามเฮ็ดให้เต็มที่นะเพื่อที่เราจะต้องประกาศอิสรภาพของกิววัยรุ่นกำมอนยูริดองแดงนะคะ <laughs> กำมอนยูริดองแดง <laughs> นี่เลยนะเคลียร์โบนัส stage special บางทีมันก็เหมือนมีคำพูดแบบหลายคำที่ กุ้มแล้วก็วุ่นวุ่นอยู่ในใจไม่ใช้คำว่ากุ้มดีกว่าใช้คำว่าวิ่งวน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 อยู่ในใจนะคะเพราะว่าเราจะไม่กุ้มใจ เราจะทำให้มันเต็มที่แล้วก็ให้ดีที่สุด ซึ่งวันนี้นะคะยูริก็อยากจะมาขอกำลังใจจากเพื่อนๆที่เป็น FC ยูรินะหรือว่าที่แบบจะไปเจอยูริในวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ยนะคะก็สามารถแบบมาเจอกันได้นะตัวจริงๆยูริอ่ะก็ไม่ได้หยิ่งอะไรหรอกนะคะแล้วก็ยูริรู้สึกว่ายูริอยากมีเพื่อนที่เราไม่รู้จักเขาอ่ะแล้วเขาก็ไม่รู้จักเราแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันแบบเนี้ยมันเป็นการ make friend ที่แบบว่าแต่ละคนสามารถเปิดอกเปิดใจคุยกันได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆ FD ผู้น้อยน่ารักของยูริเนี่ยให้กำลังใจหน่องยูริคนนี้หน่อยนะคะพี่ๆ <laughs> เพราะว่า this is my first time in Bangkok yeah <laughs> ยูริเนี่ยก็จะเดินทางไปกับคุณแม่นะคะ แล้วก็แบบอยากมี having stranger friend allows me to assess myself and develop my potential ค่ะ <laughs> เขินมากเดี๋ยวยูริกดเล่นอีกรอบหนึ่งดีกว่ามันมันมือดีนะคะสนุกดีนะว่าไปอ๋อเจ้าเอาอีกเอาอีกบอหยอมอย่ามาเหยียม <laughs> อย่ามาเหยียมยโสธรน้องนะ <laughs> นี่เลยอาชีปึ๊บปึ๊บ แล้วก็กดคูณ2ไปเลยนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีการหัวใจเต้นตุบตับตุบตับอยู่นะ บนซ้ายล่างซ้ายบนขวาล่างขวาของเรานะก็สูบฉีดเลือดไปเลยอะฮูฮ่าฮูฮ่าฮูฮ่า <laughs> ตอนนี้นะคะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้ตีป้อมเป็ดเมอรี่ของเขาแล้วชิบชิบชิบกำลังเลื่อนมานะคะกองทัพดองแดงของน้องยูริมีไอมูนไอบากิไอบากินี่น่าจะไปโดเขามานะดาวินชีใช่ไหมดาวินชีไปก๊อปเขามาแน่ๆเลย <laughs> อ๋อเจ้านะเนี่ย นี่เลยก็เป็นการเคลียร์ภารกิจรอบที่2ของยูริสำเร็จไปแล้วนะคะ แล้วก็ยูรินะคะก็กดออกมาแล้วก็มารับพาร์ทอาชีพปึ๊บปึ๊บที่สำคัญช่วงนี้นะคะยูริอ่ะอาจจะได้เล่นบ้างแล้วก็ไม่ได้เล่นบ้างนะคะเล่นเป็นบางวันที่ยูริว่างนะคะช่วงนี้แบบยูริเรียน <laughs> หนักอยู่นะหนักอยู่นะคะ หนักอยู่แปลว่าอีหยังหนักอยู่ก็แปลว่าหนักนั่นแหละอ๋อเจ้า ซึ่งยูรินะคะก็พยายามทำคลิปลงแบบเต็มที่เท่าที่ศักยภาพของยูริจะทำได้นะคะบางที อาจจะมีคอนเทนต์หรือว่าอาจจะคิดคอนเทนต์ยังไม่ออกแบบเนี้ยหรือบางทีอาจจะไม่ว่างทำคอนเทนต์แบบนี้ก็มีบ้างนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เห็นอกเห็นใจหนูหน่อยนะ ที่หนูไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะคะ เพราะว่าหนูไม่ได้ว่างทุกวันนะ <laughs> มูมูอาเจ้า ซึ่งยูริเนี่ยก็ได้อัพค้อนแห่งความมืดนะคะ บวก75แล้วเอาไปอีกอันนึงก็ได้จะได้ max max ไม่รู้อัพทำไมนะ อัพให้มัน max เฉยๆ <laughs> แต่ว่ามันก็น่าจะใช้ได้แหละ ที่จริงอ่ะ ถ้าจะอัพอ่ะ ควรอัพธนูนะ อัพธนูนะ ที่จริงอันเนี้ยใช้ได้เหมือนกัน แต่ มันยังบ่ถูกใจสักปานใด แต่ก็ยังบ่เป็นหยังดอก มันกดไปแล้ว นี่อันนี้ก็น่าอัพนะคะ คาถามนต์ดำ เอาหน่อยดีกว่า <laughs> เอาหน่อยดีกว่า เมื่อกี้คาแต่ตื่นเต้นไง ไปอัพไอคอนเฉยเลย เอาค้อนออกไปก่อน เราจะมาอัพคาถากันนะคะ ชึบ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  นี่เลยบวก5 max ไปแล้ว คันธนูก็เป็นอันหนึ่งที่น่าใช้อยู่นะ อันนี้ก็เป็นเกียร์ฟรีที่โอเคนะคะ คาถาเทพโบราณ คาถาเกียรติยศ อันนี้ก็ลด cooldown ได้ดีเลยเพื่อนๆ สำหรับคนที่มีเกียร์สายฟรีนะคะ นี่มันเลิศสุดๆเลยนะ อเจ้า แล้วก็เหลือ quest อันสุดท้ายนะคะ ก็คือการแปรรูปคริสตัลนะ ชิบชาบชิบชาบ เราก็จะมากดเอานอนตัวนี้ไปเลย เอาไม่ขายดีกว่า <laughs> เอาอันใหม่ เอาอันใหม่ เศษเสี้ยวไพลิน อาชีพ อันนี้แล้วกัน ขายไปเลย 18 อัน เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว นี่เลยนะคะ ก็เป็นการเคลียร์ภารกิจประจำวันนะคะ ของเด็กหญิงดองแดงหน่องยูรินะคะ แล้วก็การแบบว่าที่หน่องยูริมาขอกำลังใจที่จะได้เข้าร่วมการคัดเลือก Ranger Creator Camp นะคะ ไม่รู้ว่าอนาคตจะออกมาเป็นจังไดแต่น้องยูริก็จะทำให้เต็มที่นะคะพี่ๆ <laughs> น้องยูริไม่ได้แบบพูดเหมือนน้อง แต่ที่จริงก็อายุ 17 แล้วนะ อยู่ม.5 ครับผม อยู่ม.5 ก็ยังรู้สึกว่าบางทีการที่เราอยู่ม.5 ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะโตเสมอไปนะคะ อาจจะมีบางความคิดที่ยูริยังเป็นเด็ก และอาจจะมีบางความคิดที่รู้สึกว่าเติบโตขึ้นแล้วอย่างเงี้ย เพราะว่าต้นไม้ของเรานะคะ มันก็ยังต้องเติบโตไปข้างหน้า จนกว่ามันจะถึงวันที่เราโรยรานะ นี่เลยเราได้ 5 ดาวมาแล้ว ถามว่ามันดีไหม มันก็โอเคกว่าเราไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> เพราะว่าเราอ่ะมีเพชรขาวๆอยู่แล้วอันเนี้ย คริสตัลนะคะ ระดับล่างเนี่ยมีคริสตัลอยู่แล้ว ซึ่งมันมีตั้ง 5 ล้านไง ถ้าเราสุ่มไปมันก็ไม่แปลกนะ <laughs> เพราะว่ามันมีหลายแล้ว เราก็ต้องใส่บ้างนะคะ เนี่ยภาษาอะไรปะเนี่ย นี่มัน this is language อีสานนะคะ แล้วก็ได้โบนัสเคลียร์ภารกิจมาสำเร็จ แล้วก็ได้เพชรม่วงของเราที่เป็นคริสตัล นี่เลย quest ผมนี่ผมยังทำไม่ max เลยนะคะ pass ของผม ได้ 23 นะคะ ก็มีขึ้นคำว่ากล่องของขวัญอันนั่นอันนู่นอันนี่มาให้ แล้วก็มีสิ่งนี้เป็นหีบวัสดุสำหรับ ranger อะไรชนิดต่างๆนานา มีน้ำยา มีน้ำยา มียา แล้วก็มียานะคะ กินจนอร่อยแล้วมีแต่ยา <laughs> ไตผมจะพังไหมครับพี่ <laughs> นี่เลยนะคะ ไหวพริบ แล้วก็ได้อันนี้ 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 <laughs> แล้วก็อันนั้น อันนี้ อันนู้น นี่เลยเรียบร้อยแล้วภารกิจการเคลียร์ ประจำวันของเรานะคะ Quest yeah แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเกียร์คร่าวๆที่ยูริมีนะคะยูริก็มีประมาณนี้เลยนะ ก็จะมีคริสต์มาส มี 7 ดาว แล้วก็มีอนุบาล collabo ปะไปคล้ากันไปนะคะ เท่าที่ยูริมีนะ บางที ID ยูรินะคะ อาจจะพอดีพอดีนะ ไม่ได้โหดมาก หรือว่าไม่ได้ low มากนะคะ แล้วก็ยูริเนี่ย ได้รับการเกมแล้วก็เช็ครหัสเกมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ อยากจะติดต่อกลางเกมกับยูริและอยากให้ยูริเช็ครหัสเกมให้ ก็สามารถทักมาได้เลยนะยูริจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้เลยนะคะ ติ๊งนองติ๊งนองติ๊งนองเนี่ยขึ้นไว้นานแล้ว <laughs> แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ฝากขอกำลังใจให้เด็กน้อยตาดำๆคนนี้ในการเผชิญโลกกว้างที่เมืองบางกอกด้วยนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะ บ๊ายบาย